วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมอะไรเด็ดเกมนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณหลายวันแล้วนะครับน่าจะประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้ว หรือกี่สัปดาห์วะ โอเค เดี๋ยว ผมจะไปเล่นซึ่งผมเล่นแต่ผมลืมอัพ สองคลิปเลยเดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปอันนี้ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์นั่นเองนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ อันนี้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  ไปรับชมกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตอนแรกนะครับผมใช้อเลน ซูซาน่าซูซันน่า อีชาดูเฟลต ชื่อดับนะครับยอนหนึ่ง อารามออฟหมู อารามพ่อแม่รังแกฉัน ยอนยืนงงกลางดงตีน อาร์ จี ไนน์ สิบเก้า วิตูน วิตูน อินตาชา บอส เอส พี บอส เอส เอส พี ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอบอทหรือเปล่านะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ โอ วี กันนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้า
ซึ่งผมไม่ได้เล่นแต่ผมเจอว่าไปหนึ่ง
วินาที
หนึ่งทีสเต็ปแรก โอเคโอเคโอเคไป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  รอ first blood ใครจะเปิดใครจะ first blood กันนะครับตอนนี้ ฟันหญ้าไปหญ้านี่เป็นหญ้าวิเศษฟันเท่าไหร่ก็ไม่ขาด ฟัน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  ฟัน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  ฟันคลิปต่อนะครับผม เออฟันฟันฟันเออฟันต่อฟันต่อเออเออเออ โอ้ยไปฆ่าเขาดิโอเคนะครับผมอะไรฟันจะยิงที่ใส่โฟนเลยนะครับผมกดตันพื้นแล้วก็ โดนไฟระดับนะครับผมก็ได้ไปที่ อะไรนะครับซึ่งตอนที่ผมอัดเสียงอยู่นะก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาแปดนาที นาทีแรกนะผมก็ไม่มีอะไรมากก็คือฟาร์มไปก่อนนะครับเงินไม่มี
อยู่ด้วยกันก่อน
เงินเรากับเงินศัตรูต่างกันประมาณ หลายหลายร้อยอยู่ โอเคเจอกับฟอเรนใหม่นะครับผมเอาเลนไฟฟันช่วงยิงยิงใส่ฟอเรนนะครับผมตอนนี้ไม่มีฟันพื้นก็เลยไม่สามารถฆ่าได้ นะครับผม คลิปยิงฟอเรนหนึ่งดอก เลนเหมือนยิง เอฟ เค เพราะว่าโดนแม่เรียกนะครับก็ตัดไปตอนที่ผมนั่นเลยนะครับ ผมตัดมากันนะครับ ก็ได้หาเฟซนะครับผมไปเวลสี่กัน โอเคก็ไปฟันปูกันนะครับผมฟันชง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 สกิลหนึ่งนะครับผม ปูกลายเป็นต้มยำแซ่บๆก็นะครับผมก็ฟาร์มตามธรรมชาตินะครับผมไม่รู้ทำอะไรก็ฟาร์มครับ
Double kill.
เออเจอ อาร์ จี ไนน์ หรือ เรามาฟ้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใน อาร์ จี ไนน์ เขาเห็นไหมตอนที่ทำแบบนี้เนี่ยอยากรู้มากเลย เขาน่าจะเห็น ว่าเขาเห็น เราปรากฏด้านหลังเขาก็เลยนะครับ มันก็จะมีมีกันดั้มนะครับผม โดดติงหัวใส่ก็คือกันดั้มนะครับผมใช้ ใช้กันพื้นแต่ กันดั้มกันดั้มมันมีนั่นเหรอวะ แล้วก็หนีไปเลยนะครับทั้งสองคนก็เป็นรันเลยนะครับ รัน น้องรัน รันรันรัน ก็นะครับผมเจอคนรันกันนะครับผมก็ ย่าเฮ้ย ย่า ก็ dominating แล้วก็ยืนงงกลางดงตีนก็ก็ได้คิวที่กันดั้มเลยนะครับผมอเลนได้คิวกันดั้มหรือดวงกันนั่นเองชื่อเล่นเขาชื่อกันดั้มนะครับผมไม่รู้ รู้ได้ไง เจอฟอร์เรฟันลิงแล้วนะครับ โชคดีที่โชคดีที่พ่อยังไม่มานะครับ ถ้าพ่อมันมาเนี่ย มันตายแน่เลย พ่อมันยังฆ่าลูกตัวเองเลยลองคิดดู โอเคนะครับนี่เป็น นี่เป็นคิวที่สองของอเลนกันนะครับ คิวที่สามของอเลนเอ้ยสองได้ไหนวะ อืมคิวที่สามไม่ใช่คิวที่สอง โอ้ยฟัน ใส่ป้อมอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง ก็เช็คที่สองนะครับ ที่คิวหนึ่งนะครับเสียที เซตของอะไรต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับผมดูได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคโอเคบายบายบาย ว้าวยอนยืนงงกลางดงตีนอ่ะเหมือนว่าเขาจะเห็นผมนะ ฉันก็จะอ้อมไป โอเคผมไปเคลียร์คลิปดีกว่า ผมจะมีการแอบ spoil อ่าอ่าคลิป หน้า นะครับใต้คอมเมนต์เลย นะ ถ้าทุกคนไม่อยากให้ spoil ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะว่าห้าม spoil ห้าม spoil ผมลงคลิปนี้แล้ว
A blue team tower has been destroyed.
แล้วก็ คืนนี้ ช่วงนี้น่าจะทำคลิปไม่ได้เพราะว่าผมไปเที่ยวนะ โอเค ว้าวยอนเอ็งขาตายนี่นาข้าได้อารมณ์เอ้ย ข้าได้ยอนแล้ว ว่าฟลอเรนติโนอาจจะมาทำไมเจ้าเดินไปซะพลังของข้า โอ้ มันคืออะไรนะครับสีแดงๆนั่น เฮต้ามา เพต้าแผ่นนี้โดน buff เหรอทำไมเขาเล่นเยอะจังผมก็ไม่ได้ดูตารางการ buff กันนะครับของ ของเอาอีมากเลยนะครับ ผมเล่นแต่ Free Fire ทุกคนก็น่าจะรู้ โอเคนะครับยืมมอบเลยก็ตาย โอเคไปเร็วๆเลยนะครับตอนที่ผมเกิดเลย
A red team tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคนะเลยมาเลยมาเลย โอ้ลืมดูว่าป้อมถูกค่ะไอ้ป้อมดูได้ไอ้กองไอ้กันดั้มเองโดนเนี่ย แต่จะรักตรงนั้นสิข้าไม่เห็นหรอก มันจอไม่ได้ ข้าจะเอาป้อมเจ้าใส่กันดั้ม กันดั้มเหมือนมาจะมา กันป้อม มันมาจริงด้วยเหรอ โอเคกันนะครับผมฟันกันดั้มไปนะครับผมพร้อมโฟเรนที่มาตามนะครับผม แล้วก็สิงไปที่โฟเรนนะครับผมเหมือนโฟเรนจะรันกันนะครับผม แล้วก็กันดั้มมาครับผมโดนใช้ skill หนึ่งอัดหน้าไปนะครับผมจนตายเละเป็นปุ๋ยไปนะครับแล้วก็ได้ ป้อม ใช่ไหมได้ป้อมไหมโอเคได้ป้อมเลยนะครับ
Team tower has been destroyed.
เอ้ยคนนี้ก็เล่นเพต้ายังดีอยู่นะจากผมเข้าไปติดคำไปแล้วก็ใช้ skill หนึ่ง
Red team tower has
skill สองว่าที่พึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ผมโฟเรนมาแล้วนะครับผมแล้วก็แก้แค้นนะครับผมว่าผมรู้นะครับว่าเขาไม่มี เพต้าเอาแต่เลือดอ่ะ
อยู่ด้วยกันก่อน
แต่ดู เพต้าแต่เลือดอ่ะแล้วก็โฟเรนด้วย สิ่งวิธีกันดั้มนะครับผมยืนไปแล้วหนีฟอยอะไรนะจ๊ะเดินไปใส่ยอน
Double kill.
โอเค มากันนะครับผมวาร์ปกันดีกว่า โอเควัดกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เรา ลบบ้านนะครับ แล้วก็ไป ไปด้านบนนะครับผมเพื่อจะไปเอาพ่วงแต่ไว้เอาลูกกันดั้มก่อนนะครับ คุณอุ้มเนี่ยแก
อยู่ด้วยกันก่อน
มันคืออะไรไอ้มงกุฎนี่นะ มันคืออะไรครับ ฝากฝากบอกด้วยผมไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นอาวีนะ ยอนยืนทำอะไรช่วยตีกันบ้างสิ ไอยอน
A red team tower has been destroyed.
ตัวเงินตัว ทอง
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคนะ เรียกจะเสียไปที่ด้านบนดีกว่าเพราะว่าด้านบนป้อมแตก โอเคเหมือนเพต้ากับกันดั้มอยู่แถวๆนี้ โอเคจะไปที่กันดั้มนะแต่ เอาเพต้าดีกว่า เพต้าเอาง่ายด้วย
Dominating.
เฮ้ยสวัสดีกันดั้ม จะเอาในป้อมดูดีกว่า
Double kill.
หยุดนะ อืมว้าว มันใครจะตามเก็บได้ ว้าวอืมอันติข้ายังไม่มา รอแป๊บนะ อันติข้ามาแล้ว ตายซะ อย่าให้เพื่อนตายเลย
Legendary.
แล้วก็ไปตีกิ้งก่า กิ้งก่าหากระดุม เฮ้ยอะไรมั่วไปหมดเลย ตอนสกอร์ประมาณนี้แหละ สิบสี่คิว แล้วก็ไปตีลูกลิงทองต่อ พ่อมันไม่มาแล้วครับ
Double kill.
โอเคไปตีปูต่อ แสบๆบุกทะลวงใส่เขาอีกก็ เลนเอ้ยรถ เมื่อไหร่สกินซอสอันออนไลน์เจ้าจะเข้ามาเนี่ยค่ะ อาต้องการกินนั่นมากเลยข้าเบียวข้าเบียวซอสอาร์ตออนไลน์ข้าเบียวสีดำ โอเคเหมือนว่าเขาจะรวมแก๊งอยู่ที่ด้านบนกันนะครับ เขาไปชาร์จที่อารัมนะครับผมฟันชูชูใส่อารัมนะครับผมอารัมจับไว้ก่อน จับสิจับ สวย จับเสร็จแล้วก็ตายซะ
Legendary.
เฮ้ยพวกเพต้ามาเลย ตายซะพวกเพต้า
Double kill.
ว้ายกันดั้มมา
Triple kill.
อืมเข้าไปใส่กันดั้มนะเข้าไปใส่เดลต้าไอ้หนีไม่ทันแต่ส่วนดีกว่า
Shut down.
โอเคตัดไปตอนที่ผมเกิดเลยนะครับ
A red team tower has been destroyed. Double kill. Shut down. A red team tower has been destroyed.
โอเคมากันนะครับ เอ้ยรถ เออ พวกเขากันป้อมเนี่ย ป้อมพวกเขาโดนโจมตีเมื่อไหร่ไม่ได้ดู โอเคตัดมาภาพที่เรากันนะครับ อืม รำมานี่ โดดไปหัวอารามแต่โดด โอ้ยเข้ามากันเยอะนี่ถอยไปดีกว่า เฮ้ยอารามเจ้าเห็นข้าไหม อารามเจ้าเห็นข้าไหมเจ้าไม่เห็นก็ไปซะ เจ้าไปทำอะไรยืนล่อวาร์ปต่อ เรากันดั้มเหรอ เดี๋ยวโดนอะไรกันดั้มไหม กันดั้มก็ไปไหน เหมือนเพื่อนนัวอยู่ที่เลนกลางนะครับมาเลยแล้วก็ผมจอดโชว์ อะไรโดดหัวไปที่ อะไรกันนะครับแล้วก็ฟันฟันชุบชุบชุบนะครับผมได้ ไปดูตามสถานการณ์เองเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยพากเลยนะครับผมก็ตายไปแล้วผมได้
Kill.
อะไรนะเนี่ยเพื่อนตายหมดเลยเหรอ
Kill. Mega
ไม่กล้าเคิลเลยเหรอเลน
Aced.
เป็นไปได้ไงนี่อเลน โอเคก็ เอาอย่างเรื่อง ที่ฮาร์ดร็อกก็ยังบอกเอาอย่างเรื่อง
Prepare for the final battle.
Very mad battle ก็วงเวียนเวทอัญเชิญสุ่มหนึ่งครั้งในราคา หกสิบ บาท Tiger Happy Golden Dragon ใช่ไหมอ่านถูกไหม Violet ก็สำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวช็อตเมกานะครับผมเข้าไปดูที่ อ่าช็อตนะครับผมผมจะไปตัดที่ช็อตด้วยนะครับก็ ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บอกทั้งสิบพันเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ